ฟีฟ่าท้าแหกวันนี้เราก็จะมา สิบสี่ ทีเข้านะครับ ก็จะเป็นการลองของใหม่นะครับ เอ่อ ระหว่างนี้ผมขอ ขอหยุดก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเคยไปเจอกันครับ แพ็คก็จะได้เป็นท็อป เก้าสิบ ปี สิบสี่ ที สองใบนะครับ เอ่อ แลกไปเลยครับ ผมมีงบน้อยผม ผมไม่ค่อยมีสปอนเซอร์เขา ถ้ามีก็ มาเลยครับ ผมพร้อมเสมอ ไอแอมกล้องหนึ่งครับ แอดมาได้ครับ ถ้าอยากเล่นด้วยกัน แต่ผมอาจจะว่างน้อยครับ ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วก็ มาครับ จัดกันเล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูของข้างในกันเลยครับ ยังไงครับ ยังไง นี่ครับ โอ้โห ลุยส์ ซัวเรสน่าจะเป็นตัวที่แพงนะครับ แพงที่สุด รองมาก็น่าจะโรนัลโดนะครับ ขอเช็คก่อนนะครับ เฮ้ย ลุยส์ ซัวเรสร้อยห้าแล้ว มีใครลงขายในตลาดไหมเนี่ย โอ้ ลงขายเก้าสิบล้าน มาครับ มาเลย กดเพลงกระตุ้นหน่อย ว่าไง ว่าไง ขอเถอะ ตัวแพง ขอตัวแพง ขอตัวแพง ขอตัวแพงนะครับ ขอตัวแพงแพง โอ้ย ขอตัวแพงนะครับ โอ้ ลุ้นลุ้นลุ้น มาแล้วมาแล้ว จังหวะเริ่มมาแล้วครับ เตรียมเตรียมเตรียม ไอ้เหี้ย เหี้ยเนี่ย เออขอโทษนะครับที่ใช้คำหยาบ เฮ้ย แสนสามครับ เอ้ยไม่ใช่แสนหนึ่งหมื่น เป็นราคาที่ยอดเยี่ยมมากครับ ถุย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอ่ม หล่อดีนะเราอ่ะ แต่ถ้าราคาเยอะกว่านี้จะหล่อกว่านี้ มา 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 เตรียม เตรียม เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ขอ ขอเถอะครับ เทียมนะ ผมขอตัวเนี้ย ได้มาผมใช้เลย นะนะนะ มา อืมสามล้าน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย